สบายดีตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย
เขาก็หว่านคือกัน
สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ ถือว่าพ่อใหญ่อ้อยมาเบิกตังรอบสุดท้าย
ถางป่าบ่
เงินเบิดแล้ว แต่ว่างานยังบ่ทันแล้ว
งานบ่แล้ว
ให้แล้วพี่อ้อย เงินเบิดบ่เฮ็ดให้ข่อยอีกเลย
นี่เดินต้นไม้นี่ก็หนาแฮงนะ เพราะว่าเนาะ เอาบ่โพนทางนี้นะ
กองไว้ กองไว้
ฟัน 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 จะกวาดกองไว้ กองไว้โลด
เอาฮากมันออกได้ มันจะสิบ่ เพราะว่าถ้าบ่ฮากออกคือเก่า ไปเด้
เอาพี่อ้อย เบิกอีก 10,000
60 เทิงอยากให้ลูก เทิงอยากให้เต้า กินอะไร ลูกก็อยากกิน นะ
อันนี้ให้เกินไปอยู่ไปเช้าเด้อพี่อ้อย เออ เอง
สิว่าได้เจ้าเข้ามาลูกสาว
มันเอานำ
โอ้ย ลูกสาวเงาะเมือพอแฮง
เมื่อยให้มาส่ง
มาขอเงินนำ
ไปเว้พี่นี่ คือพูดโง่มากบัด
ว่าจะพาได้มาแล้วไปนอนอีกแหละ
บ่นอนนอกมื้อนี้ นอนลุกตื่นแท้
ไปนอนพอดี ข่อยเอาหมากพริกไปอูดโลด
ไปอูดเอง กูจักบัดนี้ ไปอูด อันหมากพริกหาไปอูดทางตารางติ จะมา
ไปอีกแล้วพี่น้อย ให้เพิ่นถางป่า ถางแถวคัน
เด้อ เห็นนะชาไปปลุกผู้เฒ่าเนี่ยว่ะ
เริ่มแปน เริ่มเห็นต้นไม้แล้ว
ไปปลุกพ่อใหญ่ไปว่าเราบ่ได้ลุกเด้อฮะ เรานอนบ่เมื่อว่ะ
อันว่าน้อยก็หากันนอนแล้ว นอนแล้ว หลับแล้ว
หน้าแดงตุ่มอยู่ หน้าสิแตกบ่คือสิเป็นหยัง
จังหวะ เพิ่นไปก็หากันได้หน่อไม้มา
โอ้ย ดูจักลายเว้ย ไป บ่มีแนวโกมัน เอามาแต่ว่าน้องหอยแกง สิแกงแกง
แหนงหน่อไม้ มันหายากกันหน่อย บ่ค่อยมีแล้ว
ยอดมันเขาซับ เขาผัดเอาเหี่ยวมันเนาะ
ลงฮอดไส
ฮะ ทางนั้นแหละ ทางหมองหน้าหมองเว้าเขาแหละ ทางฝั่งเขา ทำด้านผ้านี่ ไปซับ ไปซับอีก กู <laughs> ลงว่าบ่เฮ็ดจ้อย หัวกูก็บ่ได้บอกแล้วว่ามันสิลงทางนั้นก็ได้
มันลงใส่บ่น่ะ
บัดนี้มันลงกลางเลย แต่บ่ยอดเนาะ ก็มา
งามก็แล้ว งามมันขี้ร้าย
ปนกัน
แกงใส่บักหอยบ่
หืม
แกงใส่บักหอยบ่
เป็นคนไหน
จะเฮ็ดหยัง จะเอาหยังออกมา
นี่เราก็กินที่จ้ะ
มือกันแก
แกงหอย
แช่ไว้ก่อนบ่
ใส่หมากหอยอะ
แช่อยู่บ่หมากหอยเขาเบ้า เขาป่วยเอาได้
หมากหอยสิแช่มันให้หยัง มีแต่มันยามแกงก็ล้าง จั่งเอาไปแช่
ต้องแช่ดอก มึงสอบมาก่อน
เรื่องหอย เรื่องของตรงนี้
มันหายาก หมากหอยน้ำบ่ทันแห้งพี่น้อง น้ำยังเต็มหนองเต็มผายอยู่
เรื่องของป่วยมันมีหมอ
ฝนหากะเซาบ่ทันฮอด 10 มื้อซ้ำ
ว่าบ่
โอ้ย ฮอดอยู่บ่
บ่กล้างุม นักขี้ดินน่ะ นักเหงาใหม่น่ะ น้องคันบ่กล้างุม ยันบุ ยันปิง เหงาพี่ม่านน่ะ เอาเสียมควยลงไป <laughs> จุ่มลงไป เอาขวด
ให้เห็นอยู่
เห็น เห็นหั่นแหละ
อยากได้แบบนี้มันจะได้ไง
ก็เห็นไหม
อาหารตอนเที่ยงน้องเอ้ย ปิ้งเนื้อ กำลังปิ้งอยู่ กินข้าวเที่ยง ย่างเนื้อหอมๆ พี่น้อง กำลังหอมเลย ลมก็แฮงๆ วันนี้โห ลมแฮงเนาะ มื้อนี้ยังบ่แม่นมื้อลมเด้ มื้ออื่นพู้นลมแฮงอีหลีนะ มื้ออื่นเป็นมื้อลมแฮง อันนี้ก็เริ่มมาแล้ว ตำบักถั่วพี่น้อง ปิ้งเนื้อ มา มากินข้าวนำกัน แซ่บๆ
กินล่างแหละ
กินข้าวนำกันพี่น้อง บ่ได้ปูสาดเลยมา
สาด
กินเลย บ่ต้องปูก็ได้ ง่ายๆ สบายๆ
สวัสดีพี่น้อง
ตำบักถั่ว
เอา ไปสบายดีปะลุงแม่กว่า ปานนั้นก็ตื่นนะ
สบายดีเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
สบายดีเด้อ กินข้าวอยู่เฮือนครัวมาเนี่ย แซ่บๆ นำกัน นี่เนื้อจะมาเสียบใส่ไม้ กิน
ปากมันฮะ
แซ่บบ่ แซ่บอยู่ กินกับข้าวเด้อ
โอ้ ปาก คันคอบ่ลูก หึ
มา มา อร่อย อร่อย
แพ้อากาศอะ ฝนตกก็เป็นตุ่ม หนาวก็เป็นตุ่ม ร้อนก็เป็นตุ่มมา
ว่างๆ ว่าง
มีไว้จะเห็น
ลงมามันก็ แต่อย่างนั้นนี่ก็
ไก่จ้ะ
แซ่บบ่
เป็นอย่างนั้นคุณ
กบหายาก
คนเขาคนไว้ได้กิน
ตรงบ้านน่ะ
เขียดว่าหลายก็ยังบ่เห็น
มันเปื้อนแฮง
ลืมหวยบ่ หวยก่อน ลงไปแตะไว้เรื่องหวย
น่ะ
น้ำหลาย
ทางน้ำน่ะ มันเป็นยังหำ
ข้างเทิงยังน้ำหลายเนาะ ทางขวา
อ่าง
ไอ้ไก่บ่
ง่ายมันนะหำ มันใช่ซื้อมันถือหัวแค่ โก้ มันกิโล
หัวเพิ่นก็เป็นสิจู้น้ำ
ฮะ
หัวก็หัวไก่นี่
น่ะ น้ำลาย
ก็ดีแต่มันยังบ่ไปเนาะ
อืม มันทนของเขา
แต่นั้นมัน
ไปไม่ใช่
ขามบ่ได้ฮะ ถ้ามันมีเพื่อนเนาะ
อืม
ก็เฮ็ดใหม่เนี่ยปีที่แล้ว ไปใหม่เรือลำ
นี่ใจสบายกว่า ว่ามันน้ำที่แรกมันน้ำมันอยู่เนาะ
เฮ็ดใหม่เบิ่งว่าจะพาเป็นกอเห็นบ่ใหม่บ้านเป็นกอ
ไปกันถึงอ่ะ เขาก็น่ารักคน มันท้อง
พวกเด็กน้อยวัยรุ่นเขาถือไปอยู่มันหัก พวกน้ำมาเขาถือเล่นน้
ดื้อเนาะ
ำ ตัวอยู่มันหัก หักแล้วก็มีไผได้ยัง บ่แท้ก็เจ้าของไตของมึงเนาะ
เขาบ่ห้ามดูเจ้าค่ะ
ให้ก็จะให้แล้วถึงยังได้
คืออย่าเฮ็ด
มันหักไป
เขากล้าเลยจริงๆเนาะ
จะถามข่อยหน่อยกว่า ตะกี้กระทานต้น น้ำเต็มถังอยู่ข่อยลองลงไปใต้
โอ้ยอย่าเนาะ
ย่านบ่ ขนาดมากก็แค่ ผู้หญิงผู้ชาย
เบิ่งมาท่ามันโดด มันโตลงไปมันโดด โดดเขาอยู่บนคลื่นมันบุยๆขึ้นมาเลย มัน
เป็นอะไรแบบเนาะ
ทำมาเพื่อไหน ถึงหนักนะ หาใช้
เขาไม่อยากกิน
เพราะว่าโดดน้ำกับปลายดูปลายปีก โอ้โห คือหนังกระท่าน
เด็กคือมันเสียงดัง
ไปเฮ็ดลูกไปเฮ็ด
นี่มันเฮ็ดดิ
เฮ็ด มันเสียงดัง ที่โลดหักปิด ปิดไป
บ้าน บ้าน งานบ้าน บ้าน อันนี้
ไม่บอกเจ็บ ไอ้จีนนั่น นั่น
แม่มึง
บ้านน้อยถูกป่ะ
ไป
เสียงสูงนะ
มันใหญ่ท้ออะ ไปขับเราเปิดปิดเลย
ตำรวจ
ถ้าเราไปเปิดก็เบิดมื้อนะ
โดดออกมา
อัดแม่ครับ อัดแม่
เปิดไปบ่ได้ยินนะ
ถ้าเปิดแห้ง
เหลือจักน้อยเกลือ
ต้องเหมือนคุณเพื่อนเขาจะลุกอยู่บ่
เอาไปไว้
เปิดบ่เนาะ
แต่แกหน่อยอยากเหมาะแต่
กินบ่ปาน
แต่ละปีมันอุกเนาะ ปีนี้มันสบายใจ อันนี้
สาเหตุเรื่องเพลงโลดนี่ มาแล้วมืออะไรเนี่ยมันเป็นแข็ง มาซอยเถอะวะ
แม่ใหญ่ก็แม่ใหญ่ไปเบิ่งหมอลำเรื่องบ่จ๊ะ
กินไป
มันพูดเลย
มันชมพู่
มันพูดมัน
อืม มันเป็นปลาบ่เห็น
ไป
กะ
ไป
ยังไงเราบ่ไปดอกแต่เนาะ
จ้า
เราบ่เคยไปดอกไกลไปนะจะบ่ไปดิ
ไป มาหาลูกชายใหญ่เนาะ
ไปนำเพิ่นแม่ใหญ่มาให้มันสิว่า
อืมมันมีหลุดถึงตัว
ไปแล้ว
ยังไก่กูดอกแต่
กูเนาะฮอด
มันพ่อมันไป
ของน้ำพุกูมันไป
ยัง พอมองพอเมียงยังไปแล้ว
มันเรื่องของงานอยู่แล้วบ่บอกกิน งานอย่างนั้นคือเพื่อนเขาบอก
ขนาดเลยเนาะ
เอาบุญเฮือน
บุญเพื่อน
มันบ่เคยมีเปลือก
เม็ดที่ล่ะมันก็ตกก็พัก
มาวัดนะ เป็นนาวัด
ทางข้างหน้า
ทางทั้งเสียนาวัดทั้งกาย
แซ่บนะ โอ้จะไปสตีอยู่จ้ะ บ่ตีบ่
บ่มักก็เมียไปแล้วบ่เนาะ
นี่มันเยอะข้าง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 เนาะ ข้างข้างข้าง
กินทางปลาสิเหรอ มาเลยปล่อยมา กินปลาบ่ กินปลาบ่ เออกินปลานะ อ่ะกิน แจกใหญ่ไว้แล้วเป็นบ่าวแล้วบัดนี้ มา2 ปีแล้วเป็นบ่าวเด้อ เป็นบ่าวแล้ว
หน่อยตัวไปสิตาหน่อยแต่
มาแม่ซื้อเค้กให้เด้อ ชื่อบอกเค้กนะ
กินยังครับ มันเกิดทำกินยัง หึ หึ กินยังลูกกินยัง
ลาบเป็ดบ่ ถ้าเกิดเลือกตีตักตั้งโต มันว่าปีใหม่ ป้ามาเลยเนาะ ปีใหม่
อันนี้เจ็ดนะ
บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด ไปชอนหนึ่ง กินข้าวกินน้ำอะไรเห็นอะไรเกี่ยวมันแม่
ขนมมากินน่ะ
กินขนมเบิดก่อน
ว่าเอาไปลุงข้างแม่ ว่ามันเป็นนะ ป้าลุงเอาดู เลขสิออกหยัง บ่เอาดอกปลานะ เอาตัวใหม่นะ
ปลาเบิดปีเลยแม่
เอาเลขหยัง เลขจริง โอ้โห เลขจริง ออกเลขหยังอีกบ่เนี่ย เลขออกจริง โอ้ย ออกจริงนะ เลขจริงกับเลขเสือบ่ น้ำแพงไผ แพงไผ แพงย่าอยู่ แพงแม่อยู่ จ้ะ
เฮ็ดไปเถอะ
มาเหรอ
เอามาเรื่องเลย
แพงไผบ่จ๊ะ